สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่ตัว Lumburr นะคะ ก็น่ารักแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีแบบว่า มีดอกไม้ มีเกาะ มีสายน้ำอะไรอยู่ในลำตัวนะคะ แต่ skin เป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ ทุกคน แต่ skin นี้แจกฟรียกเซิร์ฟนะคะ เดี๋ยวกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็มาดูวิธีรับ skin กันนะคะ แล้วก็ยังมี skin อื่นๆอีก 4 ตัวนะคะ จะแจกบัตรป้องกันดาวด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับอีกหนึ่งตัวที่แจกนะคะ จะแจกเป็น skin คีล่าฮิปฮอปแบบนี้เลยนะคะ จริงๆ skin คีล่า skin เนี้ยเราไม่ค่อยเห็นเอากลับมาแจกเลยนะ ใครที่อยากได้หรือยังไม่มีนะคะ ก็ให้รีบเก็บนะ skin ตัวที่ 3 นะคะ จะเป็น skin น้องอลิสนะคะ ซึ่งเป็น skin ระดับ limited เขียวเหมือนกันนะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
skin ที่ 4 นะคะ จะเป็น skin อิกกี้ limited เขียวนะ และ skin ตัวสุดท้ายนะคะ เป็น skin ของ Roxy Limited เขียวนะคะทุกคน สำหรับวิธีรับกิจกรรมหรือว่า skin นะคะ กดเข้ามาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ จะเจอกับกิจกรรมขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ กิจกรรมจะชื่อว่า login 10 วันรับ skin ถาวรฟรีเดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ ถึงวันที่ 30 ก็คือจนถึงสิ้นเดือนคือได้ทุกคนแน่นอน 100% นะคะ สิ่งที่เราจะได้เลยก็คือหลักๆนะคะ จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็บัตรป้องกันดาวน์รถนะคะ เมื่อได้รับ MVP เนาะแล้ววันที่ 7 นะคะ จะได้เป็นบัตรรูปโปรไฟล์ Lumburr ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ แล้วก็ถ้าเรา login ครบ 10 วันนะคะ เราก็จะได้รับตาลเชิญ skin ไปเลย ก็คือ skin ที่เราให้ดูไปเมื่อต้นคลิปนะคะ แล้วก็แล้วแต่นะว่าท่านผู้ชมชอบเป็น skin ไหนนะ ถ้าให้เราแนะนำนะคะ แนะนำให้เลือกเป็นคีล่ากับ Lumburr เนาะแต่เราแนะนำให้เลือกเป็น Lumburr ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็น skin ที่ แจกฟรีเนาะถ้ากี่แบบว่าสกินอื่นเนี่ยอาจจะกลับมานะคะ ประมาณนี้เนาะก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับวิธีรับกิจกรรมแล้วก็สกินนะคะ กิจกรรมช่วงนี้คือมีเยอะมากจนเราแบบว่า ทำไม่ค่อยทันเลยนะคะ ทุกคนคือ ประมาณนั้นแหละคือทำแบบเกือบทำไม่ทันคือขนาดคนทำก็ยังงงเองอะไรเองไปหมดเลยนะคะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็กิจกรรมช่วงนี้ก็จะมีแค่นี้เนาะเดี๋ยวกดติดตามไว้นะคลิปอาจจะมาช้านิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็ติดทำงานหลักของเรานะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ